มันแสบจักอย่างเลย
ปู่ทำอะไร หมดงบไปเกือบพันนี้เอาไปซื้ออะไรบ้างนี่เบ้า ห้องน้ำนี่เป็นของเล็กๆน้อยๆแต่ว่าทำยากนะ กว่าจะเสร็จสิ้น ปิดไฟจงไฟจรหรือยัง ปิดแล้ว ปิดไฟจรแล้ว ห้องนี้ก็แดดส่องดีนะนี่ ฆ่าเชื้อโรค หันหัวเตียงไปทางขวาก็น่าจะได้อยู่นี่หันหัวเตียงไปทางทิศ เหนือ เอาปลายเท้าถูกแดดนะ ปลายเท้าถูกแดด โอ้ ปูแล้วก็งามเลยล่ะป้าหัวส้วมก็ใส่ละ แล้ว เฮ็ดตรงเลยบ่ได้เอียงได้หยังเลย พอดีประตูเปิดออกข้างนอกบ่ต้องเกะกะว่าติ
อันอ่างล้างมือล้างหน้าบ่ต้องใส่หรอก
มันเกะกะว่าติ
เกะกะน้อยๆ
เออบ่ใส่แล้วคันใส่ก็ใส่ทางนอก ยินบ่ปู่เตี้ยอ่างล้างมือคันอยากใส่ก็ใส่ฝาทางนอกติ ตารางก็มีแล้วว่าติ คันบ่ใส่ก็บ่เป็นหยังคันอยากใส่ก็ใส่ทางนอก
เออ
เจ๊หมอว่าใส่แถวนี้ก็ได้
ว่ากันมีสิ่งมีหยังแล้วก็บ่ใส่แล้วเว้ยเนาะ
สิ่งใส่
คือว่าจะเอาสิ่งเอาหยังมาใส่อยู่บ่
บ่ได้มีซิงซิงอยู่เฮือนใต้พุ่นเนาะ
บ่
อยู่ในนี่บ่ได้มีเด้ล่ะ มีแค่นี้คันสิต่ออ่างก็ออกมาในนี้ข้างนี้
พี่แลที่ต้องผนังพี่แล
พี่บ่
แม่น
ก็แล้วแต่เจาะนี่หรือสิเจาะนี่ก็แล้วแต่
ตัวผู้แลมันง่ายเนาะ
อืม
เดินท่อเดินหยังเนาะ
อืม เอาอันอ่างล้างมืออยู่ทางนอกพี่ล่ะ
อืม อ่างล้างหน้า
เกิดว่าออกมาแต่ห้องน้ำแล้วบ่คักมาล้างมือยังพี่ก็ได้หั้นนะหรือหมู่อยากล้างมือ
เออแม่น
ก่อนนอนก่อนกินข้าวก็ล้างอยู่นี้
เออก็
เหมาะคือกัน
ด้วยตำแหน่งใดแล้วตำแหน่งหนึ่งบ่ตำแหน่งนี้บ่ก็สิเป็นหยัง
เออมุมนี่ก็ได้
อืม ตำแหน่งนี้ก็ได้
อืมอืม
ล้างเทน้ำจ้าออกขึ้น
อืม
พอสิเดินท่อเดินท่อน้ำสิเดินไม้มาแต่พุ่นไต่หลังคามาเลย
เออเออ อืมอืม อืม อืมอืม
แต่หลังคาก็มาลงนี่
อืม
เดี๋ยวสิจ่อน้ำใส่
อืม สั่นละเอาไว้ข้างนอกพี่ละ อันนั้นมันเล็กน้อยแล้วอย่าไปยุ่งกับมันเอาแค่ จำเป็น
ได้แค่อาบน้ำก็พอแล้ว
อืมอืม ล้างมือทางนอกก็ล้างได้หลายคน สิกินข้าวกินน้ำก็ล้างอยู่ทางนอกเพียเอาโต๊ะสี่เหลี่ยมขึ้นไปตั้งโต๊ะหนึ่งก็กินปันไดอยู่หัน อื้อหือ เข้าห้องน้ำห้องส้วมก่อน โอเคนะเข้าห้องน้ำก่อน
มาเลือกเอาครับ มีสองรุ่น มีรุ่นใหญ่กับรุ่นเล็กนะครับ ต่อให้เลยเนี่ย เล็กก็มี อันนั้นเล็ก เล็ก 4,000 พร้อมติดตั้ง 3,900 4,000 พร้อมติดตั้งทุกอย่างเลย เอา เปิดรถมาเลย 3,900 ผมเลือกมา เอาพร้อมที่ด้วย ผมเลือกมา ลด แต่กู เปล่า 4,000 แล้วก็ต้องไปซื้อไอ้นี่มาใส่อีก 350 เอาเรียกออกก็ได้วะ ไม่ออกเลย เอา